ลบทุกคำสบประมาทที่ได้เคยสบประมาทผู้บริหารอย่างบอสโจยมนินทร์เอาไว้ ทุกคนคะล่าสุดภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ สร้างปรากฏการณ์หนังของคนอีสานเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ และวันนี้สาวไอไม่ได้อยู่คนเดียว อยู่กับสาวกุ๊ก สวัสดีค่ะสาวกุ๊ก
สวัสดีค่ะ คายอ้อแผลงฤทธิ์แล้วสาวไอ
จ้ะ
โอ้โห
อืม
เข้าโรงฉายวันแรก
อืม ค่ะ
แบบทั่วประเทศไทยแบบโอ้โหโรงหนังแตกค่ะ
ค่ะ
เออ เป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ในวงการหมอลำและวงการภาพยนตร์ไทยด้วยเนาะ
ค่ะ
อืม
อืมใช่ค่ะ ซึ่งบอกเลยนะว่าวันนี้วันที่ 17 กรกฎาคมเป็นวันแรกของการเปิดฉายจริงนะคะของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ
ค่ะ
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นโรงภาพยนตร์ใดๆทั่วประเทศไทยเต็มไปด้วย FC แฟนคลับนะคะแฟนหมอลำรวมไปถึงคอหนังที่รอคอยภาพยนตร์เรื่องนี้
ค่ะ
และพอถึงวันจริงเนี่ยก็คือเข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันเยอะมากเลยทีเดียวนะ
มากมากที่สุด และ
อืม
บอสโจก็คือโอ้โหปลาบปลื้มดีใจสุดๆคายอ้อกำลังทำงานกำลังแผงฤทธิ์นี่แหละ
อืม
ของแท้ของจริง เพราะสมัยก่อนเนาะที่สาวไอคือเริ่มต้นขึ้นหัวข้อเนาะว่าลบคำสบประมาทได้ เพราะมีคนเคยดูถูกบอสโจใช่ไหมว่าทำอะไรก็ล้มเหลวทำหนังออกมาจะมีคนไปดูไหม
จ้ะ ค่ะ
เอ
ค่ะ
อ ในตอนนั้นเนาะตอนที่ได้เปิดตัวหนังขึ้นมาเนาะแล้วมีกระแสแบบลบๆให้กับบอสโจเนาะว่าเออดูถูกว่าจะทำได้ไหมอย่างงู้นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ล่าสุดทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าเป็นปรากฏการณ์หนังคายอ้อที่แบบยิ่งใหญ่อลังการ
ค่ะ
คนนับเป็นล้านเลยเลยเนาะแห่ดูในวันนี้
ค่ะ
เชื่อว่ายอดวันนี้100
ค่ะ
ล้านหรือเปล่าสาวไอ
อืม
ได้ยินมาแว่วๆช่วงกลางวันนะว่า50 ล้านแล้วนะ
ค่ะอืม
อื ม ดูสิ
ถือว่าเก่งมากๆเลยนะวันเดียว50 ล้านเนี่ยก็ทุบสถิติภาพยนตร์ไทยหลายๆเรื่องเลยนะ
ใช่แล้ว
เออและคืออันเนี้ยก็คือต้องขอชื่นชมทางด้านผู้บริหารอย่างบอสโจยมนินทร์ด้วยที่แบบว่าคิดริเริ่มที่จะสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องเนี้ยมันตอบโจทย์แล้วคือมันมีผลดีกับคนอีสานกับวงการหมอลำแล้วก็ทำให้ตลาดหมอลำเนี่ยแน่นอนว่าถ้าภาพยนตร์เรื่องเนี้ยฉายเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยตลาดหมอลำจะกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นทำให้คนอีสานแบบเราหรือว่าคนในวงการหมอลำเนี่ย
ค่ะ
มีการมีงานทำเนาะ
ค่ะ
เออมีรายได้ที่มากขึ้น
ใช่แล้ว
และที่สำคัญเลยนะสาวกุ๊กเป็นการเผยแผ่วัฒนธรรมของคนอีสานให้คนจังหวัดอื่นๆได้รับชมรับฟังกันเนาะ
ใช่ ให้คนทั่วประเทศได้รู้เนาะได้เห็นถึงวัฒนธรรมทางอีสานว่ามีดียังไงเออไม่ใช่แค่
ค่ะ อืม
ว่าอะหมอลำบางวงทำแต่คอนเทนต์มันไม่ใช่แค่นั้นไง
ค่ะ
มันสื่อถึงวัฒนธรรมทางอีสานด้วยการที่ ถ่ายทำหมอลำใช่ไหมถ่ายทอดเรื่องราวถ่ายทอดผลงานออกมาแต่ละวงหมอลำคณะแต่ละวงถ่ายทอดออกมาอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วยิ่งปรากฏการณ์เรื่องคายอ้อด้วยก็เกี่ยวข้องกับหมอลำด้วยเพราะ คายอ้อนี้ก็คือเป็นเหมือนเราต้องนับถือใช่ไหมคนที่เขาเป็นหมอลำเนาะ
ค่ะ
หมอลำเขาจะมีไหว้ครูเออ
ครูบาอาจารย์ ค่ะอืม
จะมีไหว้ครูยกครู
อืม
ข้ามหัวไม่ได้อะไรประมาณนี้แต่ต้องไปดูนี่แหละต้องไปดูคายอ้อถึงจะเข้าลึกถึงจะรู้ลึกถึงเรื่องคายอ้อว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ อืม จ้ะคำว่าคายอ้อคืออะไร
อืม ค่ะ
อ้อแตกคืออะไร
อ่า ผิดอ้อผิดค่ายอ้อเป็นจังใด
อืม อืม
จะถึงอีหยังแน่
อืม
เออ
อืม
ขนลุกมาก
ค่ะ และจะได้เห็นแบบบทบาทใหม่ๆของศิลปินที่ไปร่วมแสดงเป็นไปร่วมเป็นหนึ่งในภาพ นักแสดงของภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนักแสดงหลักๆก็คือคนในวงการหมอลำเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารก็มีเนาะสาวกุ๊กเนาะ
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ระดับผู้บริหารก็มีหลายคนเลยทีเดียวนะคะ
อ่า ใช่ ค่ะรวมไปถึงครูบาอาจารย์อย่างปู่วีวีรพงษ์อย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ ค่ะปู่วีนี่แสดงไม่เอาค่าตัวเลยนะ
เออเห็นที แล้วก็ตีบทแตกมากเลยนะสาวกุ๊กเห็นทีเซอร์
ก็นั่นแหละ อ่า ก็นั่นแหละโหชื่นชมปู่วีมากๆแล้วทางข่าวลูกทุ่งสาวไอก็ได้เขียน
เออ อืม อ่ะ
โพสต์นี้ ของหนังคายอ้อไว้ว่าสุดทึ่งกับปรากฏการณ์หนังคายอ้อแผงฤทธิ์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เข้าโรงฉายวันแรกวันที่17ก็คือวันนี้เนาะได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลามทั้งในกทมและต่างจังหวัดโดยเฉพาะภาคอีสานบ้านเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วทั้งนักร้องหมอลำดังๆก็พาพ่อแม่ญาติพี่น้องรวมถึงแฟนๆลูกทุ่งหมอลำต่างทยอยซื้อตั๋วเข้าดูคายอ้อในโรงหนังเครือเมเจอร์และ
อืม ค่ะ
SF แต่ละรอบสุดคึกคักทั้งวันเต็มทุกรอบโดยเฉพาะ ทางโรงหนังเมเจอร์โรบินสัน101เพราะเกิดปรากฏการณ์โรงหนังแตก มี
ค่ะ
อย่างเช่น เขาเรียกอะไรอินฟูซองดูฮีเนาะก็
ค่ะ ค่ะ
ไปเหมารอบให้แฟนคลับให้แฟนคลับ
อ่า อ่า
ได้ชมฟรีด้วย แล้วต่อแถวกันยาวเหยียดจนรปภ.ต้องดูแลจัดแถวต่อคิวเพื่อไม่ให้วุ่นวายและเป็นความรวดเร็วด้วยสาวไอ
อืม จะบอกว่าตอนที่ วันนี้แอบไปเห็นไลฟ์สดของสาวน้อยด้วย
ค่ะ
ไลฟ์สดภาพบรรยากาศหน้าโรงหนังที่แบบว่า
อืม
FC แฟนคลับไปต่อคิวนะไป รอดูภาพยนตร์เรื่องนี้เยอะมากจริงๆและสาวกุ๊กหนึ่งในนั้น
ค่ะ
สาวเนยอีสานคาบข้าว
สาวเนยใช่ไปอยู่ที่101
ใช่แล้วแพนกล้องไปดูสาวเนยด้วยนะ
อืม
แอดมินสาวน้อยนะคะแพนกล้องไปหาสาวเนยด้วยวันนั้นสาวเนยก็ไปร่วมงานนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเราทั้งสองคนก็จะไปเร็วๆนี้แหละค่ะทุกคนค่ะพอดีว่าติดภารกิจหลายๆอย่าง
ค่ะ คือวันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าแฟนคลับต้องไปแน่นไปเยอะแน่
จ้ะ
เราจะหาโอกาสวันเวลาไปแน่นอน
อืม
เพราะยังไงหนังเรื่องนี้ต้องอยู่ในโรงภาพยนตร์นับเดือน ถ้าหนังเรื่องไหนเนี่ยได้ยอดแน่นคนยังดูไม่ครบเขาก็จะ
อืม
เขาเรียกอะไรยืดเวลาเนาะ
ขยายเวลา
ขยายเวลาให้คนได้ดู
จ้ะ
ในโรงภาพยนตร์เต็มแบบเต็มที่ไปเลย นั่นแหละนี่แหละก็คือ
อืม และการดูหนังนะทุกคนนะอยากได้แบบหนังที่มันได้อรรถรส
ค่ะ
มันต้องดูที่โรงหนังเท่านั้น
ถูกต้อง สาวไอฉันเนี่ยอยากอยู่ในเมืองอุบลมากๆเพราะบ้านฉันอยู่เนาะอยู่เขมราฐห่างจากเมืองอุบลมันก็ร้อยเป็นร้อยโล
เออ
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็คงแน่นมากฉันต้องจองล่วงหน้านั่นแหละจองในเว็บนั่นแหละถึงจะได้ไปดูเนาะจะได้ไม่ต้องต่อแถวกันยาวเนาะ
ค่ะ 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 จ้ะ จ้ะอืม เอออ่ะ
แล้วแบบด้านบอสโจ พร้อมอุ๋งอิงแบบคือน้องอุ๋งอิงเนาะคงดีใจแล้วก็น้ำตาไหลมากเนาะ
ค่ะ
เห็นวันเนี้ยแบบเป็นวันที่รอคอยมานานไง
อืม
เพราะบอสโจ ทุกคนอะทุ่มเทมากเนาะกับหนังเรื่องนี้
อืม ค่ะ
ไม่ได้แบบว่าอดหลับอดนอน
ค่ะ
แบบไม่ได้นอนแบบสบาย เพราะจริงจังมากบอสโจนะทุ่มเทจริงจังกับหนังเรื่องนี้มากให้อยากให้มันออกมาดีเนาะแล้วทุกคน
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเราเห็นทุกคนรีวิวเห็นไหมล่ะ บอสโจแชร์สนั่นเลยหน้าเพจของบอสโจหนุ่มโจเนี่ยเนาะสายเนาะ
จ้ะ ค่ะอืม
ทุกคนแบบโอ้โหทำให้เราเนี่ยโอ้ยิ่งอยากไปอยากไปอะนะ
ค่ะใช่ แล้วเรื่องเนี้ยอยากรู้จริงๆเลยว่าอุ๋งอิงเล่นเป็นอุ๋งอิงมันจะเป็นยังไงใช่ไหมสาวกุ๊ก
ก็นั่นแหละ เออ แต่แบบแต่ละคนเขาก็อยากให้ทุกคนไปดูเนาะเขาก็เล่ามาไม่หมดไม่เหมือนที่เราแบบเออเราต้องไปเห็นกับตา เราต้องไปดูกับตาเนาะเราถึงจะรู้ว่าเป็นยังไงแต่ทุกคนเล่ามานี่โอ๊ยยิ่งทำให้เราอยากไปดูค่ะ
จริง
แต่ที่แน่ๆเราว่าหนังเรื่องนี้สาวไอทะลุ1,000 ล้านแน่
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
ต้องทำปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่ให้หนังไทยให้วงการหมอลำอีฝั่งอีสานวัฒนธรรมอีสานมากๆเนาะ
จ้ะใช่ค่ะบอกเลยนะว่าตอนนี้คือสื่อใหญ่ระดับประเทศทุกแพลตฟอร์มทุกสื่อเนี่ย
อืม ค่ะ ถูก
จับจ้องมาที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จับจ้องมาที่ศิลปวัฒนธรรมของคนอีสานรวมไปถึงหมอลำนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็คือให้ความสนใจหมอลำมากเลยนะตอนเนี้ย
มากเป็นอย่างมาก
ใช่แล้วยิ่งภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยมาเปิดในช่วงนี้อีกด้วยเนี่ยมันยิ่งทำให้กระแสเนี่ยมีความแรงขึ้นไปเรื่อยๆและมันก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของคนอีสานแบบเราเนาะสาวกุ๊กเนาะ
อืม ค่ะ ใช่แล้ว อืม
อืม
แล้วทางลำเพลินสตอรี่ก็ได้ลงเนาะว่าป๊าดโรงหนังเขาก็ได้ถ่ายแต่ละคนเขาก็ได้ถ่ายลงเนาะว่าแต่ละโรงหนังมันแน่นมันยาวโรงหนังแตกพันล้านนี่แค่เอื้อมทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย
อืม อืม
confirm เป็นเสียงเดียวกันเลยสาวไอ
จ้ะ
อืมนั่นแหละอ่ะนี่แหละเราสองคนไม่พลาดแน่ค่ะเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังสำหรับใครที่ไปดูแล้วก็รีวิวให้ฟังหน่อยแต่ก็อย่าเพิ่งพูดหมดยังไงก็พูดไม่หมดหรอกเนาะเพราะว่าหนังมันยาวเอออย่าเพิ่ง
อืม อย่าเพิ่งสปอยอย่าเพิ่งสปอย
spoil เยอะแต่ที่
<laughs> รีวิวความรู้สึกก็พอ
อะไรรีวิวความรู้สึกก็พอนั่นแหละให้แบบ
เออ จ้ะ
ให้ทุกคนที่ยังไม่ไปดูเนาะเอออยากไปดูเออแต่เชื่อว่าทุกคนต้องไปดูทุกแบบใครที่ไม่เคยดูยังไปดูอาสาไอหนังเรื่องเนี้ย
จ้ะอืม ค่ะ อืม อืมใช
เออ่ พวกไอ้แฟนคลับหลายๆคนอ่ะบางทีไม่เคยเข้าโรงหนังเลยต้องไปดูขนาดพ่อการชัยเนาะข่อยก็บ่เคยบ่ได้ไปเบิ่งหนังนี่หลายปีได้20-30
อืม
ปีแล้วแล้วว่ะ
อืม
เออแล้วก็แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์เออแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากที่แกไลฟ์สดเนาะข่อยก็บ่เคยเข้าไปข่อยต้องไปเบิ่งเทื่อแรกเลยนี่แหละหนังคายอ้อเนี่ยแหละเฮ็ดให้ข่อยอยากเบิ่งหนังว่าซั่นแฟนคลับทั่วประเทศไทยเลยเว้าเป็นเสียงเดียวกันอืม
อืมก็ยังไป อืม อ่ะ ค่ะอืม
นี่แหละ
อ่ะงั้นสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นใช่ไหมสกุ๊กเอองั้นก็ฝาก
ถูกค่ะค่ะ
FC แฟนคลับทุกๆคนนะคะที่ฟังเราทั้งสองคนเนี่ยถ้าสะดวกวันไหนใกล้ที่ไหนก็อยากให้เชิญชวนทุกคนเนี่ยไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้กับตากับตัวเองกับหูได้ยินกับหูได้เห็นกับตาเนาะสกุ๊กเนาะ
ค่ะ ไป ค่ะ ตัวเอง ค่ะ ใช่แล้วค่ะไปดูกันเยอะๆนะคะทุกคน
สำหรับวันนี้เราก็ขออวยพรให้กับทีมงานละกันทีมงานภาพยนตร์เรื่องคายอ้อทุกคนขอให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบผลสำเร็จแล้วก็ปังๆเฮงๆรวยๆทุกคนจะได้หายเหนื่อย
อ่า ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ